มาครับวันนี้มาต่อกับไคริวกัน เป็นหนึ่งใน all-rounder ที่เรียกว่ามีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็แตกต่างจากการเล่นปกติพอสมควรเลยสำหรับไคริวนะครับ เริ่มจาก emblem นะ emblem ผมแนะนำว่าเล่นเป็นหกส้มหกขาว ไม่เน้น cri นะครับ หรือว่าใครจะใส่ cri ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ละกันนะครับผม แต่ว่าเน้นเป็นหกส้มหกขาวเนาะ Battle Item ครับ แนะนำว่าใช้เป็น Full Heal หรือ Eject Button ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ถนัดละกันครับ แต่ว่าใครที่ยังไม่มั่นใจเรื่องการใช้ Full Heal จะฝึกใช้ก็ดี เพราะว่าไคริวเป็นตัวหนึ่งที่รีด damage ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าโดน ซี ซี ก็จะเล่นยากนิดนึงนะ หรือว่าถ้ามั่นใจว่าพลิ้วก็เล่น Eject Button ก็ได้ครับสำหรับ Held Item นะครับ ผมแนะนำว่าแนะนำสำหรับมือใหม่ใส่ สอง ชิ้นนี้ห้อยไว้ก่อนก็ได้ครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะไปเน้นเป็นไอเทมรีด damage หรือว่าจะเป็นกึ่งถึกก็ได้ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ผมจะพยายามแนะนำของซ้ำกันอย่างที่บอกครับ เป็น Weakness Policy ซึ่งยังไงไคริวไม่ว่าสายไหนก็ต้องเอาตัวเข้าไปคุกในวง fight อยู่แล้ว เพราะงั้นไอเทมพื้นฐาน สาม ชิ้นนี้ถือว่าค่อนข้างเหมาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความถนัดของแต่ละคนนะครับสำหรับไคริวนะครับชาร์จโจมตีจะมีทั้งหมดถึง สาม โหมดเลยนะครับ ในร่างแรกจะมีเพียงแค่โหมดน้ำโหมดเดียวนะ ซึ่งโหมดน้ำเนี่ยมันจะเป็นการ ดูดเลือดนะครับผม แล้วก็ทุกครั้งที่ Boost Attack ทำงานนะครับ มันจะลด cooldown ทุก skill หนึ่งวินะครับผม พอขึ้นเลเวลห้าครับ พัฒนาร่างขั้นแรกนะครับ จะมีโหมดเพิ่มก็คือเป็นโหมดสายฟ้าครับ โหมดสายฟ้าก็คือการ stun ครับผม แล้วเมื่อขึ้นมาเป็นเลเวลแปดครับ จะพัฒนาร่างเป็นไคริวเต็มตัวใช่ไหม ถ้าเป็นไคริวแล้วจะมีโหมดพิเศษขึ้นมาอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดไฟครับ โหมดไฟมันจะเป็นการทำ damage เสริมครับ แล้วมันจะแรงตาม เอช พี ของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโหมดไฟเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่ากลัวเลย และอีก passive หนึ่งครับ เมื่อไคริวได้รับ damage จากอีกฝ่ายครับ จะมีโล่ขึ้นมานั่นเอง เหมือนที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ โล่เนี่ยมันจะทำการลด damage ที่ได้รับหลังจากนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สองจุดห้า วินาที พูดง่ายๆก็คือไคริวจะถึกขึ้นตอนที่โล่มันเด้งขึ้นมาครับ แต่ว่า passive นี้มี cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาทีครับผม มาเริ่มที่ move แรกครับสำหรับ Dragon Dance นะครับ พอเราทำการเคลื่อนที่ปั๊บ มันจะทำการเก็บ stack ครับ ซึ่ง stack เนี่ยมันจะเป็นการ buff Hyper Beam นั่นเอง และทุกครั้งที่เราทำการ Dragon Dance นะครับ ทุกครั้งที่เป็นการโจมตีปกตินะ Dragon Dance จะได้ลบ cooldown หนึ่งวิต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้งเลย ถ้าเราทำการใช้ Dragon Dance ซ้ำได้ในเวลาที่กำหนดนะครับ มันจะเก็บ stack เบิ้ลขึ้นมา สอง ครั้ง สาม ครั้งครับ เมื่อครบ สาม ครั้ง Hyper Beam จะเป็นขั้นสุดท้ายครับ Hyper Beam มี สี่ ขั้นนะ มีขั้นแบบไม่มี stack จนถึงขั้นมี สาม stack นั่นเอง แล้วมาต่อ Hyper Beam ครับ Hyper Beam จะเป็นการชาร์จยิงลำแสงครับ มันจะแรงขึ้นตามเกจที่เราชาร์จเอาไว้ครับ สูงสุด สาม ขั้นครับผม แล้วมันแรงตาม เอช พี ด้วยครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เล่น Hyper Beam เนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าเก็บ stack ได้ก็เก็บ stack ครับ ถ้าเก็บ stack ไม่ได้ก็ถ้าต้องยิงแล้วก็ต้องยิงครับ ประมาณนี้เลยแบบไม่ต้องไม่ต้องหวังว่าต้องชาร์จเต็มเสมอไปนะครับ ยิงได้ยิงไปก่อนครับ วิธีการเล่นไคริวสายนี้โดยพื้นฐานนะครับ ก็คือ ให้เรา Dragon Dance แล้วก็โจมตี สาม ครั้งครับ หลังจากครบ สาม ครั้งเนี่ย เราจะ Dragon Dance ซ้ำได้ ก็ให้ Dragon Dance โจมตี สาม ครั้งแล้วก็ Dragon Dance วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วเมื่อรู้ว่าจังหวะไหนที่เราควรจ่าย Hyper Beam ก็จ่ายไปเลยครับ Hyper Beam เนี่ยเป็นหนึ่งใน move ที่เอาไว้ last object ได้ดีมากครับ อันนี้สำหรับใครที่เล่นไคริวนะ พยายาม Hyper Beam last object สวยๆนะครับผม มาต่อครับอีกสายหนึ่งครับ หรือก็คือสาย Extreme Speed และ Outrage ครับผม Extreme Speed เนี่ยจะเป็นการพุ่งใส่คู่ต่อสู้แล้ว stun นะครับหนำซ้ำนะครับ มันจะทำการ reset cooldown passive ที่อธิบายตอนแรกไปด้วยครับผม หลักการของอ่ะการทำงานของ Extreme Speed ก็เท่านี้ครับ ส่วน Outrage ครับ มันจะเป็นการกระทืบครับ แล้วเข้าสู่โหมดบ้าคลั่งครับ หลังจากเข้าสู่โหมดนี้นะครับ เราจะทำการโจมตี boost attack ทุกครั้ง ย้ำว่าทุกครั้งเลยนะ จะสังเกตว่าเป็นเนี่ยน้ำน้ำสายฟ้าไฟ น้ำสายฟ้าไฟ วน loop แบบนี้ไปเรื่อยครับไคริวอ่ะทุกครั้งที่เราชาร์จโจมตีนะครับ มันจะได้ลด cooldown แล้วโหมดเนี่ยมันคือการชาร์จโจมตีทุกครั้ง สำหรับใครที่เล่นสายนี้นะครับ ผมแนะนำว่าหลังจากเข้าโหมดบ้าคลั่งแล้วก็ให้ซัดรัวๆเลยครับ เพื่อเป็นการยัด damage อย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็อย่าลืมใช้ Extreme Speed ด้วยครับ มาต่อกับอีกสายหนึ่งครับ สายที่ผมไม่แนะนำให้เล่นก็คือ Extreme Speed กับ Hyper Beam สองท่านี้ไม่ควรหยิบคู่กัน ถ้าคุณหยิบคู่กันแย่มาก มันเป็นการ combination move ที่แย่ที่สุดครับ เพราะว่า Hyper Beam ไม่สามารถเก็บ stack ได้ครับ แล้วมาต่อที่ Unite Move ครับ Unite Move อย่าง Drago Impact ครับผม Unite Move ไคริวครับ เป็นหนึ่งใน Unite Move ที่เรียกว่ากว้างมากที่สุดท่าหนึ่งเลยก็ว่าได้ ถ้าไม่นับตัวโกงนะมิวทูอะว่าง่ายๆก็จะสังเกตว่ามันมีตัวเลขขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันจะใช้เกจ Unite ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าใช้ใกล้มันจะใช้เกจ Unite อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถ้าเราใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะ Unite จะลดครึ่งเดียวครับ การใช้ Unite ใกล้แบบนี้มีข้อดีครับ มันทำให้เราสามารถเก็บ Unite ต่อได้ไวนั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่สนใจไคริวก็ลองเล่นดูได้ครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาจริงๆ ผมมองว่ายังมี Impact นะ อาจจะมีข้อเสียบ้างเล็กน้อยครับ แต่ว่ามันก็เป็นตัวที่ยังเล่นได้สำหรับไคริวก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจลองเล่นกันดูได้ครับ เพราะว่ายังเป็นหนึ่งใน All Rounder ที่ยังคงเก่งอยู่นะ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียเรื่องระยะ แล้วก็เรื่องของการรีด damage ที่มีเงื่อนไขนั่นเอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ